ผ้าวางซ้ายมือ วางซ้ายมือ พนมมือขึ้นกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม พนมมือขึ้น ผ้าใส่ ผ้าใส่เหมือนเดิมแล้วไว้แล้วพนมมือเอา
บอกตัวเนอเอสาหัง พันเต สุจิระ ปารินิ พุตัมปิ ตัง ภควันตัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุ สังฆัญจะ มะพยาหัง พันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะ วินัยเย ปัพพะทัง ทุติยัมปาหัง พันเต สุจิระ ปารินิ พุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุ สังฆัญจะ มะพยาหัง พันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะ วินัยเย ปัพพะทัง ตติยัม ปาหังพันเต สุจิระ ปารินิ พุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุ สังฆัญจะ มะพยาหัง พันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะ วินัยเย ปัพพะทัง อหังพันเต ปัพพะทัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คเหตวา ปัพพาเสถา มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ อหังพันเต ปัพพะชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐามิ วัฏฐามิ คเหตวา ปัปภาเสถา มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ อหังพันเต ปัพพสัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คเหตวา ปัปภาเสถา มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ อ้าวเนอะเกสา
ยกมือขึ้น
เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา เกสา
ถอดเสื้อออกถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออก ตุ้ยดีอ่ะ ปวดตุ้ยดีอ่ะ อยู่วัดมาสามวันนี่ตุ้ยนี่ ไปเลย คุยเข้ามาคุยเข้ามา หนึ่งผ้าแต่จะไม่ ก็รู้ก็เลยผมนุ่งผ้า อ๋อผ้าถ้ามันไม่ได้ก็เปลี่ยนกันเลย มันอาจจะซับผมก็ได้ ไม่ได้ใส่กางเกงใน ไม่มีใครเห็นหรอกแม้ว่า เอาอะไรแล้วผ้าเขาเก็บเสื้อเสื้อผ้าเขาครับกางเกงใน เก็บตัวแล้วนะ